สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟิน EP นี้จะพามาชม นี่จะโป๊ยเซียน ไม้แห่งโชคลาภนะ ทุกบ้านต้องมี นี่เป็นไม้มงคลประจำบ้านเลยแหละ โป๊ยเซียนนี้ก็คืออยู่ในสวนของเจ๊ก้อยใบละพันการ์เด้นมาเจ๊ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาวันนี้โป๊ยเซียนทั้งนี่มีดอกใหญ่ดอกเล็ก แล้วก็ดอกใหญ่มากใหญ่มากนี่จะเห็นมีอยู่ต้นเดียว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมดแล้วเหลือกระถางเดียว
มา เปิดดอกเล็กก่อนเลย เปิดดอกเล็กก่อนเลยเจ๊ก้อยโป๊ยเซียนเนี่ยการดูแลรักษายังไงเจ๊ก้อยบอก FC หน่อยสิ
อันนี้ก็คือแต่ละสวนก็จะแบบการดูแลไม่เหมือนกันเนาะ
จ้ะ
แต่ก็คือเทคนิคใครเทคนิคมันอะอย่างของแม่ค้านี่ก็2-3 วันรดน้ำหนึ่งครั้ง
อ๋อไม่ต้องบ่อย
สองสามวันรดน้ำหนึ่งครั้ง
ได้เลยเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยเรา
ค่ะเพราะว่าคือเขาก็ไม่ชอบความชื้นแฉะนะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ประมาณนั้นแหละคือ
ใครที่ไม่มีเวลาคือสามารถเลี้ยงได้ชิวๆเนาะ
ค่ะ บางทีแม่ค้าไม่มีเวลาก็คือปล่อยทิ้งไปเลยนึกได้อีกทีนึงอ้าวยังไม่ได้รดน้ำดินแห้งเพราะ
ว้าย <laughs> เลิศค่ะเลิศเลิศเลิศมาทางนี้ไหมมาทางนี้ไหมอีสีสวย
จ้ะ ค่ะสี
ทุกคนดูสีใกล้ๆ
ทูโทน
จะเหมือนเป็นทูโทนใช่ไหม
ใช
สีพีชอย่างเงี้ยนี่อาจจะก็ยกกระถางขึ้นมาโชว์ว่าอยู่ในระดับกระถางอะไร8ไหม
่ 8 นิ้วค่ะ
ถาง8 นิ้ว
8 นิ้ว
นี่อย่างนี้กี่บาท
อันนี้คือไม่ได้แดด100%มันก็เลยดอกก็จะไม่ค่อยดกเท่าไหร่
เอาแล้วคือแล้วจริงๆจะต้องแดดกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆมันก็ต้องเลี้ยงกลางแจ้งกลางที่แดดแบบ
แดดลอยได้ทุกคน
แดดลอยได้แดดลอยได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือเป็นไม้บ้านๆของเรานี่แหละโป๊ยเซียนเนี่ยคือเป็นไม้ง่ายๆบ้านๆค่ะค่ะ
ก็คือ ใช่ไม้บ้านๆเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้ แม่ค้าก็เลยได้แดดแค่แดดเช้าได้แดดเช้า
อ๋อราคายังไงราคายังไง
กระถางละ120 บาทไม่รวมส่ง
120 บาทไม่รวมส่งแล้วค่าส่งเจ๊ก้อยจะคิด
ค่ะ
FC ยังไงนี่
ค่าส่ง1 ถึง 3กระถาง150 บาทส่งไปรษณีย์นะคะ
อ๋อเหมา 150 บาทนะคะทุกคนรับได้ที่3กระถางเนาะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น
เนี่ยมีด อกสีพีช
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นสี
สีออก
เดี๋ยวนะ
ขาวขาวชมพูขาวแซมชมพูโฟกัสไหม
โฟกัสไหมกล้องฝนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขาวชมพูอ่ะ
ค่ะขาวชมพู
จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ขาวชมพู
ชมพู
ตัวนี้จะ
ชมพู
หวานจ้อยเลยค่ะ
ชมพูแบบสบายตาเลยจ้ะ
จ้ะอันนี้ชมพู
สวยมากเลยชมพูแบบสบายตาแต่ห้าดอกเขาแบบ
ค่ะ
ดกอลังการกว่านี้อะลูกค้าจะตะลึงเลยแหละ ตัวนี้จะออกสีส้มไหม
อุ้ยอันนี้ จะว่าสมก็ไม่เชิงจะว่าชมพูก็ไม่เชิงทุกคน
อืม
เนาะเป็นสีโอรสสวยๆเลย
ใช่ เนาะ
นี่เอาไม่เห็นมีกระถางเดียวสีโอรส
น่าจะประมาณ หมดค่ะ พอดีส่งลูกค้าชุมพรค่ะ
อ๋อนั่นไงของดีมีน้อยค่ะทุกคนของดีมีน้อย ถ้าลูกค้าเขาต้องการกระถางไอ้ต้องการจำนวนเยอะยังไง
ก็
มีรองรับลูกค้าไหม
อาจจะรองรับได้เป็นบางสีค่ะเป็นบางสีเดี๋ยวหาให้ค่ะตัวนี้สีแดง
อ๋อเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวเจ๊ก้อยจัดให้ อ้าวแดงสดเลยตัวนี้สวย
แดงแสบตา แดงแสบตาเลยเลยค่ะค่ะ
ค่ะ เท่ากันเหรอเจ๊ก้อย
ให้เท่ากันเลยค่ะให้เท่ากันค่ะให้เท่ากัน
ว้ายทุกคนเท่ากันนะ อันเนี้ยไอ้ดอกเล็กที่เห็นนี่คือร้อยเท่าไหร่
120 บาท
120 บาท
ค่ะ120 บาท
ทุกคนทุกต้น
อันนี้ดอกใหญ่
อันนี้ นี่ใหญ่มากใหญ่มากอ่ะ
ตัวนี้ 150 ค่ะ
ดูสิ เทียบกันหน้าเจ๊ก้อยดิ
150 โอ้หนาเจ๊ก้อย
150 บาท
ก็คือใหญ่กว่าเหรียญ10อ่ะใหญ่กว่าเหรียญ 10 ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่
คือความแดดเขาไม่ค่อยได้เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ก็150
นี่
บาทเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวโบราณบ้านเราเลยนะ
อันนี้ดอกสวย โบราณอ้าวเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เขลางค่ะ
ชื่ออะไรเขลาง
กุหลาบเขลาง
โอ้เอ้าโป๊ยเซียนชื่อกุหลาบเขลางนะทุกคนนะ
เป็นตัวไม้บ้านเราสมัยก่อนเลยค่ะที่เลี้ยง
อ๋อ
ไว้ตำนาศาลพระภูมิแดดแรงๆน่ะ
จ้ะ ใช่ไหม 150 บาทอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
โอเค เนี่ยโซนเนี้ยดอกใหญ่ก็ 150 บาท
ตัวนี้จะเป็นสีชมพ
ไหูน
สีชมพูสีชมพูทูโทน
เดี๋ยวนะ
นะ
นี่ชมพูนะคะทุกคน
ค่ะชมพู
เดี๋ยวดูนี่เห็นแล้ว
รอย รอยโดนตัดไปแล้วนี่ติ
กล้องฝนวันนี้ไม่โฟกัสเลยต้องขออภัยนะทุกคนนะ นี่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ120
ใช่
เอาเห็นมีอยู่ในกระถางดินเผา
แต่ ในกระถางดินเผา
อันนี้ฟอร์มพุ่มสวยๆเลย
หอมพุ่มแต่ว่าตัวนี้แม่ค้ายังขอเก็บก่อนเผื่อแบบว่าได้เมล็ดเขา
จ้า อ๋อยังจะห่วงเมล็ดโป๊ยเซียนค่ะนางทำจำนวนเก่งค่ะ
ค่ะใช่อย่าห่วงเมล็ดมีลูกเล็กๆมีลูกเล็กๆด้วยนะ
<laughs> ลูกเล็กๆ
ลูกเล็กๆแต่ไม่ต้องถามนะว่าผสมพันธุ์ยังไงคือแม่ค้าผสมพันธุ์ไม่เป็นหรอกแต่อาศัยให้มันเกิดเองในกระถาง
<laughs> ค่ะโอเคสำหรับ
ค่ะ
EP นี้ก็ขอบคุณเจ๊ก้อยให้สาระความรู้การดูแลการบำรุงรักษาน้องโป๊ยเซียนก็คือง่ายเนาะ
คือการดูแลก็ไม่เก่งเหมือนสวนใหญ่เขาก็อาศัยเอาความเข้าใจของตัวเองค่ะค่ะ
ง่ายๆ จ้ะ แต่ก็ได้ผล
ก็ได้ผลอยู่ค่ะ
โอเคค่ะเจ๊ก้อยถ้าไงก็ add ไลน์เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เลย
โอเคขอบคุณเจ๊ก้อยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ FC
ย